เพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระตัวนี้อ่านว่า อะ สระตัวนี้เรียกว่า ไม้หันอากาศ อ่านสะกดคำ คำนี้อ่านว่า วัน ประกอบด้วยพยัญชนะ ว สระ อะ ตัวสะกด น สะกดว่า ว อะ น อ่านว่า วัน คำนี้อ่านว่าทั้ง ประกอบด้วยพยัญชนะ ท สระ อะ ตัวสะกด ง วรรณยุกต์ ไม้โท สะกดว่า ทออะงอทัง ไม้โท อ่านว่าทั้ง คำนี้อ่านว่า หวัด ประกอบด้วยพยัญชนะ หอว สระ อะ ตัวสะกด ด สะกดว่า หอวอะดอ อ่านว่าหวัด คำนี้อ่านว่าหยิบ ประกอบด้วยพยัญชนะ หอยอ สระ อิ ตัวสะกด บ สะกดว่า หอยออิบอ อ่านว่าหยิบ คำนี้อ่านว่าเหมือน ประกอบด้วยพยัญชนะ หอมอ สระ เอือ ตัวสะกด น สะกดว่า หอมอเอือนอ อ่านว่าเหมือน คำนี้อ่านว่าหน้า ประกอบด้วยพยัญชนะ หอนอ สระ อา วรรณยุกต์ ไม้โท สะกดว่า หอนออาหนา ไม้โท อ่านว่า หน้า อ่านแจกรูป กอะกะ จอะจะ ตอะตะ ปอะปะ ขออะขะ ฉออะฉะ ผออะผะ สออะสะ คออะคะ ชออะชะ นออะนะ มออะมะ สระอะมีตัวสะกด เปลี่ยนรูปอะเป็นไม้หันอากาศ ก กออะกะ กออะงอกัง กออะนอกัน กออะกอกัก กออะดอกัด กออะบอกับ จอ จออะจะ จออะงอจัง จออะนอจัน จออะกอจัก จออะดอจัด จออะบอจับ ตอ ตออะตะ ตออะงอตัง ตออะนอตัน ตออะกอตัก ตออะดอตัด ตออะบอตับ ปอ ปออะปะ ปออะงอปัง ปออะนอปัน ปออะกอปัก ปออะดอปัด ปออะ บอปับ ขอ ขออะขะ ขออะงอขัง ขออะนอขัน ขออะกอขัก ขออะดอขัด ขออะบอขับ ฉอ ฉออะฉะ ฉออะงอฉัง ฉออะนอฉัน ฉออะกอฉัก ฉออะดอฉัด ฉออะบอฉับ ผอ ผออะผะ ผออะงอผัง ผออะนอผัน ผออะกอผัก ผออะดอผัด ผออะบอผับ สอ สออะสะ สออะงอสัง สออะนอสัน สออะกอสัก สออะดอสัด สออะบอสับ คอ คออะคะ คออะงอคัง คออะนอคัน คออะกอคัก คออะดอคัด คออะบอคับ ชอ ชออะชะ ชออะงอชัง ชออะนอชัน ชออะกอชัก ชออะดอชัด ชออะบอชับ นอ นออะนะ นออะงอนัง นออะนอนัน นออะกอนัก นออะดอนัด นออะบอนับ มอ มออะมะ มออะงอมัง มออะนอมัน มออะกอมัก มออะดอมัด มออะบอมับ